เปิดเหตุและผลให้ฟังบ้าง อาจไม่เข้าใจ อย่างน้อยวันนี้ก็ได้คุยกัน
มันมีคำถามที่พาดพิง ในคำถามหนึ่งที่บอกว่าเชียงใหม่มุ่งเน้นวัฒนธรรม โดยไม่คำนึงถึงการพัฒนา
รู้สึกว่ามันเป็นการเปิดใจคุยกับคนแปลกหน้า ซึ่งเมืองนอกเขาทำอย่างนี้ตลอดเนาะ
ในฐานะครูด้วย ในฐานะคนเชียงใหม่คนหนึ่งด้วยนะครับ จะได้รับรู้มุมมองที่หลากหลายแตกต่างกัน
เราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัฒนธรรม ของการ dialogue ของการพูดคุยกับคนที่แปลกหน้าเห็นต่างแต่คุยกันได้นะคะ มันก็น่าจะเป็นอะไรที่สังคมไทยก็น่าจะทำได้นะคะ
แล้วเราอยากจะมาพูดคุย ตอนที่มาเนี่ยค่ะเราเห็นแค่ว่าเรา อยากจะมาพูดประเด็นที่น่าสนใจตามคำถามตามแบบฟอร์มเฉยๆอะไรเงี้ยแต่พอมาดูจริงๆแล้วอะสิ่งที่เราได้ทำมากกว่าพูดคือการฟังนะเราก็ได้คุยกับคนที่อายุต่างจากเราด้วยทั้งแบบทั้งเด็กกว่าแล้วก็อายุมากกว่าเงี้ย ได้ความรู้จากมุมมองเขาแต่มากกว่าความรู้คือประสบการณ์ คือแต่ละคนอะเนาะคือเกิดมาทุกคนมีประสบการณ์ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วพอมันมีประเด็นที่เราสนใจเหมือนกัน แต่ประสบการณ์ต่างกันมาแชร์กันเนี้ยค่ะ สนุกมาก
ความคาดหวังแค่อยากมาฟัง แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ละเพราะว่าได้ฟังทัศนคติจากคนเชียงใหม่ จากคนที่มาอยู่เชียงใหม่ค่ะ แล้วก็จากทุกคนที่มีอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างๆกัน ตัวเองไม่ชอบบอร์ดเกมไม่ชอบเล่นเกม เพราะการเล่นเกมมันเหมือนเราต้องโฟกัสกับอะไรที่เราไม่เข้าใจ การเล่นบอร์ดเกมครั้งนี้แต่แรกลองเปิดใจดู รู้สึกว่ามันซับซ้อนนะ แต่วิธีการเล่นกลับเรียบง่าย แล้วทีนี้message ในนั้นคือมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่พี่จับได้อย่างเดียวคือ พี่ฟังอีกฝั่งหนึ่งแล้วฟังฝั่งเราอะอย่างตั้งใจจริงใจ เป็นแบบที่เขาพูดว่า deep listening จริง ๆอะแล้วความเข้าใจมันจะค่อย ๆ มา
ด้วยความที่ว่าเราทุกคนอะคุยกันไปคุยกันมาแล้วเราต่างคล้อยตามความคิดเห็นของซึ่งกันและกัน มันหมายความว่า เราเห็นตรงกันแล้วแหละว่าเชียงใหม่อะเป็นเมืองที่เราสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้นะแต่มีคุณภาพจริงๆไหมอีกเรื่องอะไรเงี้ยมันทำให้เรา transformation หัวข้อเนี้ยไปเป็นอีกคำถามหนึ่งว่าเชียงใหม่จะกลายเป็นเมืองที่เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพได้ยังไง มากกว่า yes no question แต่เป็นแบบ แต่เป็นคำถามที่ปลายเปิดอะไรเงี้ยค่ะ
เกมเนี่ยเท่าที่เห็นอ่ะมันช่วย เหมือนเป็นตรงเป็นข้อต่อของคนที่เห็นไม่เหมือนกันอ่ะให้ได้มามีโอกาสคุยกัน เหมือนกับตั้งต้นจากความเห็นต่างเลยอ่ะในประเด็นนะคะสุดท้ายก็คุยกันได้ด้วยกลไกของเกม
ถ้าเกิดว่าเนี่ย
มันเป็นวัตถุประสงค์ของเกมที่เราอยากจะเห็นตรงกลางอะ common ground อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราได้เห็นนะ มันก็ทำให้เหมือนกับตั้งต้นจากที่เราคิดว่าเราต่างกันมากๆอะพอคุยไปคุยมามันกลับแบบอ๋อมันมีประเด็นร่วมนี่นาแล้วก็จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น
อันนึงที่พี่เห็นในเชียงใหม่แล้วพี่รู้สึกว่าอยากให้เป็นตลอดไปคือการยอมรับความแตกต่าง เมืองน่าอยู่คือยอมรับความแตกต่าง แล้วทำอย่างไรให้ความแตกต่างนั้นแบบคือกลมกลืนกลมกล่อม แล้วก็อยู่ด้วยกันได้ พี่มองเห็นหัวใจของคนทุกรุ่นเนี่ยค่ะเด็กๆมัธยมครูมัธยม เด็กๆมหาลัยกำลังจะจบหรือคนที่เป็นผู้ประกอบการหรือคนที่จบไปแล้วเนี่ยค่ะทุกคนมีความรู้สึกร่วมกันอย่างที่พี่บอกว่าอยากให้เชียงใหม่เป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนเหมือนเดิมเติบโตด้วยกันเหมือนเดิม
เห็นกิจกรรมนี้มา 2-3 ปีแล้วแต่ว่าไม่เคยเข้าร่วมสักทีมาเข้าร่วมปีนี้ปีแรกก็ถือว่าโอ้ก็โอเคนะตรงตามเป้าแล้วก็คาดหวังว่าปีหน้าจะมีประเด็นใหม่ๆให้เราได้มาแบบได้มาสื่อสารได้มาพูดคุยอีกเนี่ยค่ะ
ขอบคุณน้องๆทุกคนที่มีหัวใจอยากจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะขอบคุณทาง Thailand Talk เนาะที่จัดสิ่งนี้